สวัสดีเจ้า มาชมที่นาแปลงสวยใกล้ๆกับกาดแม่มาลัยแม่แตงเชียงใหม่กันเจ้า ที่นาแปลงนี้เนื้อที่ สาม ไร่อีก เจ็ดสิบแปด ตารางวา โฉนดสี่เหลี่ยมสวยนะเจ้า หน้ากว้างประมาณ สามสิบห้า เมตร ลึกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมตรนะเจ้า มีบ้านชาวบ้านอยู่ท้ายที่ดินตัวนะเจ้า ที่ดินมีวิวดอยล้อมรอบเลย แล้วก็จะใกล้ๆกับรีสอร์ทโฮมสเตย์ของแม่แตงเชียงใหม่ด้วยนะเจ้า ตรงนี้คือบ้าน ชาวบ้านก็เป็นอ่าโฮมสเตย์ใกล้ๆกับที่นานะเจ้า ไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดิน แล้วก็จะห่างประปาประมาณ สองร้อย เมตร ตรงนี้เป็นถนนเลียบคลองชลประทานนะเจ้า เข้าไปในที่ที่ดิน จะห่างจากถนนเลียบคลองตรงนี้ประมาณ สามร้อย เมตรเองนะเจ้า แล้วก็ที่ดินแปลงนี้จะห่างจากถนน หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝาง ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโล ห่างจากกัดแม่มาลัยแม่แตงเชียงใหม่ สอง กิโลนะเจ้า แล้วก็จะห่างจากศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่เพียง สามสิบสาม กิโล เดินทางสะดวกนะเจ้า ขายที่ตารางวาละ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เนื้อที่ สาม ไร่กับอีก เจ็ดสิบแปด ตารางวานะเจ้า ราคาขายรวมที่ สามล้านสามหมื่นกว่าบาทนะเจ้า ที่นาแปลงนี้นะเจ้า สนใจก็ทักแชทหรือโทรตามเบอร์โทรในรายละเอียดได้เลยนะเจ้า ขอบคุณรับชมคลิปนี้นะเจ้า แล้วพบกันใหม่กับดินแปลงสวยคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย